เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยรู้สึกไหมว่าในช่วงเวลาที่เราเร่งรีบวุ่นวายกับชีวิตในแต่ละวันทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน จู่ๆเราก็รู้สึกฉุนเฉียวโกรธง่ายขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล หรือบางทีก็ตัดสินคนอื่นไปแล้วอย่างรวดเร็วเพียงแค่เห็นเขาทำอะไรไม่ถูกใจเราเล็กน้อยแล้วเราก็มักจะคิดว่าโอ้ยมันก็แค่ความรู้สึกชั่ววูบน่าเดี๋ยวก็หายหรือก็เขาสมควรโดนตัดสินแบบนั้นเองแต่โยมเอ๋ยเคยพิจารณาอย่างลึกซึ้งไหมว่าไอ้ความรู้สึกชั่ววูบเหล่านี้แท้จริงแล้วมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งหรือมันคือรากลึกของบาปกรรมที่เรามองข้ามไปกันแน่ ในทางพระพุทธศาสนาความโกรธจัดๆหรือโทสะและการตัดสินคนอื่นด้วยทิฏฐิมานะอย่างรวดเร็วนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกชั่วขณะที่ไร้พิษภัย มันคืออุปกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของจิตและที่สำคัญมันคืออกุศลมูลหรือรากเหง้าแห่งอกุศลกรรมสามประการคือโลภะโทสะโมหะ ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่สักต้นโยมอาจจะเห็นแค่ใบที่ร่วงหล่นกิ่งก้านที่ผลิบานแต่แท้จริงแล้วชีวิตของต้นไม้นั้นขึ้นอยู่กับรากที่หยั่งลึกอยู่ใต้ดินโยมเอ๋ยความโกรธชั่ววูบหรือคำตัดสินคนอื่นง่ายๆก็เปรียบเสมือนใบไม้หรือดอกไม้ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ชั่วขณะแต่รากที่แท้จริงที่คอยหล่อเลี้ยงและทำให้มันงอกงามขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่าคือโทสะและโมหะที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราต่างหาก รากเหล่านี้แหละที่คอยดูดซับเอาอกุศลทั้งหลายมาบำรุงบำเรอให้ความโกรธและความเข้าใจผิดงอกงามขึ้นมาได้อยู่เสมอ และเมื่อรากเหล่านี้แข็งแรงมันก็จะนำพาซึ่งผลของกรรมไม่ดีตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ใจของตนเองหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นดังที่องค์หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงได้สอนไว้ว่าจิตที่มันไม่เห็นโทษของความโกรธมันก็จะโกรธอยู่ร่ำไปท่านเน้นย้ำถึงการที่เราต้องมีสติเข้าไปพิจารณาเห็นถึงโทษเห็นถึงภัยของอารมณ์เหล่านี้หากเราไม่เห็นโทษจิตก็จะยังคงยึดมั่นถือมั่นและสร้างความเดือดร้อนให้เราอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ท่านองค์ดาไลลามะที่สิบสี่ก็ได้ตรัสสอนไว้ว่าความโกรธนั้นเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเราท่านชี้ให้เห็นว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอกแต่อยู่ภายในจิตใจของเราเองเมื่อเราโกรธเราก็เหมือนจุดไฟเผาตัวเองก่อนและมักจะทำร้ายผู้อื่นตามมาซึ่งล้วนเป็นกรรมที่ไม่ดีทั้งสิ้น ญาติโยมเอ๋ย เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเห็นความโกรธหรือความอยากตัดสินผู้อื่นผุดขึ้นมาในใจ อย่าเพียงแค่ปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ จงมีสติเข้าไปรู้เท่าทัน ให้เห็นว่านี่คือรากที่กำลังจะผลิบานขึ้นมาอีกครั้ง ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วพิจารณาว่า อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่เราโกรธ เราตัดสินเขาไปแล้วอย่างง่ายดาย เราเข้าใจเขาอย่างถ่องแท้แล้วหรือยัง เมื่อเรามีสติรู้เท่าทัน และเข้าใจรากเหง้าของอารมณ์เหล่านี้ เราจะสามารถยับยั้งการสร้างบาปกรรมใหม่ๆ และค่อยๆถอนรากถอนโคนออกจากจิตใจของเราได้ จงอย่ามองข้ามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ ที่ดูเหมือนชั่ววูบ เพราะแท้จริงแล้วมันอาจเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่กำลังรอวันเติบโต ขอให้ทุกท่านจงเจริญในสติปัญญา และมีจิตใจที่ผ่องใส ปราศจากเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง เทอญ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ย้อนไปในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อปุณณะ เขามีอายุราว สามสิบห้า ปี เป็นช่างปั้นหม้อฝีมือดีที่ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้าน ด้วยเนื้อดินเหนียวธรรมดา ปุณณะสามารถเนรมิตให้กลายเป็นภาชนะงดงาม มีคุณค่าได้มากมาย ปุณณะเป็นคนขยันและรักในงานของตน แต่เขาก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นคนใจร้อน โกรธง่าย และมักจะตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็วจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน โดยไม่ทันได้พิจารณาถึงเหตุปัจจัยเบื้องลึกเบื้องหลัง วันหนึ่ง ขณะที่ปุณณะกำลังเรียงหม้อดินเผาชั้นดีที่เพิ่งออกจากเตา เพื่อเตรียมนำไปขายที่ตลาดในเมืองหลวง หม้อเหล่านี้เป็นผลงานที่เขาภาคภูมิใจ ใช้เวลาและจิตวิญญาณในการสร้างสรรค์ แต่แล้วพ่อค้าเร่คนหนึ่งที่เดินทางผ่านมาด้วยความเร่งรีบและเหน็ดเหนื่อย สายตาจับจ้องอยู่แต่ที่ทางเบื้องหน้า โดยไม่ทันได้ระมัดระวัง ก็เดินชนเข้ากับกองหม้อดินที่ปุณณะเรียงไว้อย่างจัง ทำให้หม้อจำนวนหนึ่งหล่นแตกกระจายไปต่อหน้าต่อตา เสียงแพร่งดังสนั่นราวกับฟ้าผ่ากลางใจของปุณณะ ทันใดนั้นเอง ความโกรธก็พุ่งพล่านเข้าท่วมท้นจิตใจของปุณณะอย่างรุนแรง เขาตวาดเสียงดังลั่นใส่พ่อค้าผู้นั้นด้วยถ้อยคำหยาบคาย ด่าทอว่าเป็นคนไร้ความรับผิดชอบ ไม่มีความเกรงใจ และแม้แต่แช่งชักหักกระดูกต่างๆนานา ด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน เขาตัดสินไปแล้วว่าพ่อค้าผู้นี้เป็นคนชั่วร้าย ไม่มีเมตตา เป็นคนทำลายข้าวของโดยเจตนา พ่อค้าผู้นั้นได้แต่ก้มหน้าด้วยความสำนึกผิด และขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ปุณณะก็ไม่ยอมฟัง เขาเอาแต่ระบายความเดือดดาลออกมา จนพ่อค้าต้องรีบเดินจากไปอย่างหวาดกลัว หลังจากที่พ่อค้าจากไปแล้ว ปุณณะก็ยังคงเครียดแค้นอยู่ในใจ เขาคิดว่าตนเองเป็นฝ่ายถูก พ่อค้าผู้นั้นสมควรที่จะโดนด่าทอแล้ว แต่แล้วไม่นานนัก เรื่องราวเบื้องหลังของพ่อค้าผู้นั้นก็เดินทางมาถึงหูของปุณณะ มีชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า พ่อค้าผู้นั้นเพิ่งถูกโจรปล้นระหว่างทางจนสิ้นเนื้อประดาตัว แถมลูกเมียที่อยู่ที่บ้านก็กำลังล้มป่วยหนัก เขาจึงต้องเร่งรีบเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากญาติที่อยู่ในเมืองหลวง ด้วยความหิวโหย เหน็ดเหนื่อย และจิตใจที่เต็มไปด้วยความกังวล ทำให้เขาไม่มีสติเพียงพอที่จะระมัดระวังสิ่งรอบข้าง เมื่อได้ยินดังนั้น ความรู้สึกของปุณณะก็พลันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากความโกรธเกรี้ยวกลายเป็นความรู้สึกผิดอย่างมหันต์ ความหยาบคาย ถ้อยคำที่เขาใช้ด่าทอ การตัดสินคนอื่นที่รีบร้อนไปโดยไม่รู้ความจริง ย้อนกลับมาทิ่มแทงใจของเขา เขาตระหนักได้ว่า แท้จริงแล้ว ความโกรธและการตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็วของเขานั้น ไม่ใช่เป็นเพียงความรู้สึกชั่ววูบ แต่มันคือการสร้างกรรมที่ไม่ดี เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งบาปไว้ในจิตใจของตนเองโดยไม่รู้ตัว นี่แหละโยมเอ๋ย บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเพียงอารมณ์ชั่วแล่น แต่หากเราตามใจมัน ปล่อยให้มันเติบโตในใจ มันก็สามารถกลายเป็นรากเหง้าของกรรมที่ไม่ดี นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นได้เสมอ เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจะขอชี้แจงถึงเรื่องที่เราสงสัยกันว่า ความโกรธจัดหรือการตัดสินคนอื่นง่ายๆนั้น เป็นเพียงความรู้สึกชั่ววูบ หรือเป็นรากของบาปกรรมที่เรามองข้ามไป แท้จริงแล้ว อาตมาขอตอบว่า มันเป็นได้ทั้งสองอย่าง แต่ประเด็นสำคัญคือ รากของบาปกรรมนั้น มันเริ่มต้นจากความรู้สึกชั่ววูบนั่นเอง หากเราไม่เฝ้าดู ไม่รู้ทันการทำงานของจิตนั้น เริ่มต้นจากสามขั้นตอนง่ายๆ ที่เราควรทำความเข้าใจ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผัสสะ เวทนาสัญญา เมื่ออายตนะทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ไปกระทบกับอารมณ์ภายนอก เช่น เห็นภาพ ได้ยินเสียง หรือมีความคิดเกิดขึ้น นี่คือผัสสะ ทันทีที่ผัสสะเกิด ก็เกิดเวทนา คือความรู้สึก ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรืออุเบกขาเฉยๆ และเกิดสัญญา คือจำได้หมายรู้ในสิ่งนั้นๆ เช่น เห็นคนหน้าบึ้ง เกิดความรู้สึกไม่ชอบใจเล็กน้อย และจำได้ว่าคนนี้เคยทำอะไรบางอย่าง นี่คือความรู้สึกชั่ววูบแรกๆ ขั้นตอนที่สอง สังขาร ตัณหา อุปาทาน หากขาดสติปัญญารู้ไม่เท่าทัน ความรู้สึกชั่ววูบนั้นจะถูกจิตของเราปรุงแต่ง นี่คือสังขาร เราจะเริ่มตีความ ใส่ความคิดเห็นส่วนตัว ใส่ความเชื่อ ใส่เรื่องราวในอดีตลงไป เช่น จากแค่เห็นหน้าบึ้ง ก็ปรุงแต่งไปว่า เขากำลังดูถูกเรา เขาไม่ชอบเรา เขาต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆ การปรุงแต่งนี้เองที่ทำให้เกิดตัณหา คือความอยากที่จะให้สิ่งนั้นเป็นไปตามใจเรา หรือความไม่อยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างที่เราไม่ชอบ และพัฒนาไปเป็นอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นและการปรุงแต่งนั้น ขั้นตอนที่สาม เจตนากรรม เมื่อการปรุงแต่งและยึดมั่นถือมั่นเข้มข้นขึ้น ก็จะเกิดเจตนา คือความตั้งใจที่จะกระทำ ไม่ว่าจะทางกาย วาจาหรือใจ เจตนามุ่งร้ายที่เกิดจากการปรุงแต่งและยึดมั่นนั่นแหละ คือกรรม ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบอีกต่อไป แต่เป็นการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาแล้ว ซึ่งจะส่งผลในอนาคต ลองเปรียบเทียบเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ตกกระทบพื้นดิน ครั้งแรกมันก็เป็นแค่เมล็ดเล็กๆ ดูมีพิษมีภัยอะไร แต่หากเราปล่อยให้มันได้รับการบำรุงด้วยน้ำและปุ๋ย คือการปรุงแต่งของจิต เมล็ดนั้นก็จะงอกงามอย่างรากลึก แตกหน่อและเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ บางต้นก็ให้ร่มเงา บางต้นก็เต็มไปด้วยหนามแหลมคม ซึ่งยากที่จะถอนทิ้งไปได้ง่ายๆ ดังนั้นการปฏิบัติที่ถูกต้องคือ การเจริญสติให้รู้เท่าทันจิตในขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สอง คือเมื่อเกิดผัสสะเวทนาสัญญา และเมื่อจิตเริ่มปรุงแต่ง ให้รีบจับมันไว้ ให้เห็นว่ามันเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา อย่าให้มันมีโอกาสก่อตัวเป็นเจตนา ให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเฝ้าระวังได้เช่นนี้ รากแห่งบาปกรรมก็ยากที่จะหยั่งลงไปได้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย เจริญด้วยสติปัญญา สามารถเห็นความจริงของจิต และละคลายซึ่งรากแห่งอกุศลกรรมทั้งปวงเทอญ อย่าลืมติดตามธรรมะดีๆ จากลิงเฝ้าวัด เพื่อเป็นเครื่องนำทางในชีวิตของญาติโยมทุกท่าน